สวัสดีเด็กๆนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นยังไงบ้างนักเรียนนะครับ รักษาสุขภาพกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับทำงานที่คุณครูสั่งทุกวิชาให้ครบถ้วน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และช่วยเหลืองานบ้าน ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ จากที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ก็คือเรื่อง หน้าที่พลเมืองแล้วก็ สิทธิของบุคคล ในโรงเรียนและที่บ้าน แล้วก็รู้จักแล้วใช่ไหมว่าในบ้านเรามีใครบ้าง โรงเรียนมีใครบ้าง และมีหน้าที่อะไรบ้าง คราวนี้เราจะมาต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมา เรื่องการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้วมาถึง 3 แล้วนะครับ แป๊บแป๊บเดียวเองนะครับ มาดูว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย หัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนนะครับ คือการมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย และ การมีส่วนร่วมในโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตย ตัวชี้วัด นักเรียนนะครับจะต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและทำกิจกรรมในครอบครัวและโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตย สงสัยไหมว่ามี ส่วนร่วมอย่างไร เดี๋ยวเรามา เรียนรู้กันนะครับ คำแรกที่เราจะต้องมารู้จักกันคำว่าประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคืออะไร คือการปกครองที่ยอมรับความ คิดเห็นที่มีเหตุผลนะครับ ของสมาชิกส่วนใหญ่เป็นหลัก และต้องรับฟังความเห็นของสมาชิกส่วนน้อยด้วย ประชาธิปไตยที่ใช้สำหรับ การดำเนินชีวิตประจำวัน คือการอยู่ร่วมกันด้วยความ สงบสุข การปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพทั้งกาย วาจา และใจ การไม่ก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น การปฏิบัติตามระเบียบของสังคม การร่วมการรับผิดชอบและการกระทำ ประโยชน์เพื่อส่วนรวม ครอบครัวและโรงเรียนนะครับ ถือเป็นสังคม พื้นฐานที่เด็กได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้อื่นอย่างเป็นทางการอันนี้ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ ดังนั้น การปลูกฝังประชาธิปไตยที่ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันให้แก่เด็ก จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง การปลูกฝังที่สำคัญคือ การให้เด็กได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมประชาธิปไตยทั้งในครอบครัวและในโรงเรียน อันนี้คือความหมายนะครับ ประชาธิปไตย ข้อที่ 1 การมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย เป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวโดยยึดหลักประชาธิปไตยนะครับ เช่น พ่อได้เงินพิเศษมาจากการทำงาน และให้สมาชิกในครอบครัว ร่วมกันตัดสินใจว่าจะนำเงิน ที่ได้มาไปใช้ประโยชน์อย่างไร จึงจะคุ้มค่ามากที่สุด สมาชิกส่วนใหญ่ภายในบ้านนะครับ จึงร่วมกันตัดสินใจโดยใช้เหตุผลว่า ซึ่งส่วนใหญ่เห็นว่าควรนำเงินไปซ่อมแซมบ้าน ดังนั้นคุณพ่อเป็นยังไงครับ ก็ต้องตัดสินใจนำเงินที่ได้ไปซ่อมแซมบ้านตามความคิดส่วนใหญ่ของครอบครัว อันนี้คือการตัดสินใจของครอบครัว คือถามความคิดเห็น ไม่ใช่คิดคนเดียวทำตามพลการนะครับ มาดูต่อครับ 1.2 การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย การอยู่ร่วมกันในครอบครัวนะครับ สมาชิกทุกคนควรทำกิจกรรมร่วมกันโดยยึด หลักประชาธิปไตยดังนี้อย่างเช่น 1. การแบ่งหน้าที่กันในครอบครัว เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น แม่มีหน้าที่ทำอาหาร ลูกมีหน้าที่ล้างจาน พ่อมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านนี่คือแบ่งหน้าที่กันนะครับ ตามความเหมาะสมและความสามารถของแต่ละคน 2. การมีส่วนร่วม ในการแสดงความคิดเห็นและ รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรมีส่วนร่วมในการ แสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุผลนะครับ อย่างมีเหตุผล และควรรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกคนอื่นด้วย การแลกเปลี่ยนความคิด ภายในครอบครัวสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ 1. ตั้งใจ เป็นผู้ฟังที่ดีนะเห็นไหม ตั้งใจฟังไม่พูดแทรกหรือขัดขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด เราต้องเป็นก่อนที่เราจะเป็นผู้พูดที่ดีเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนนะครับเด็กๆ 2. ใช้คำสุภาพ ใช้เหตุผลประกอบการแสดงความคิดเห็น เหตุผลต้องมีแสดงเราต้องพูดไปสิ่งที่เราพูดจะต้องมีเหตุผลด้วยนะครับ 3. ยอมรับในเหตุผลที่ดีกว่าให้เกียรติความคิดเห็นของกันและกัน บางครั้งเราคิดเห็น อาจจะมองมุมที่เราเห็นว่ามันดีที่สุดแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของกันและกันของผู้อื่นด้วย 4. ในกรณีที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกันระหว่างในสมาชิกครอบครัวให้ใช้หลักประนีประนอม การลงมติเสียงส่วนใหญ่ที่มีเหตุผลเพื่อตัดสินข้อขัดแย้งนั้นนะครับ 2 การมีส่วนร่วมในโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยคราวนี้มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ 2.1 การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตย สมาชิก ในห้องเรียนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่างๆร่วมกันนะครับ โดยยึดหลักประชาธิปไตยเช่นการตัดสินใจเพื่อเลือกหัวข้อในการจัดทำ ป้ายนิเทศ การตัดสินใจเพื่อเลือกกิจกรรมใน ที่จะแสดงในวันเด็ก การตัดสินใจร่วมกันถ้าสมาชิกคนใด ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจนั้นให้แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล และยอมรับผลการตัดสินใจของสมาชิกส่วนใหญ่นะครับต้องยอมรับด้วยนะครับเมื่อส่วนใหญ่เลือกอะไรเราก็ต้องยินดีตามเขาเลือกตามเขานะครับเพราะว่าการเป็นสมาชิกที่ดีเราจะต้องทำยังไงเชื่อฟังเสียงส่วนใหญ่ด้วยนะครับ 2.2 การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับ สมาชิกในโรงเรียนต้องมีส่วนร่วมในการประชุมเพื่อทำกิจกรรมของโรงเรียนที่มีส่วนร่วมกันนะครับ เช่น การมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตามที่โรงเรียนจัดขึ้นการเลือกประธานนักเรียนและประธานชุมนุมและหัวหน้าห้อง เหมือนพวกเราที่ได้เรียกพี่ๆนะครับเป็นประธานนักเรียนกันนะครับก็เป็นสิทธิเสียงของเราเราเห็นว่าใครเหมาะสมกับโรงเรียนเราเราก็เลือกคนนั้นนะครับอันนี้คือประชาธิปไตยเบื้องต้น วันนี้นะครับเป็นยังไงครับนักเรียนได้เรียนเรื่องการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย ก็ขอให้นักเรียน เคารพสิทธิผู้อื่น และรักษาสิทธิตัวเองและรักษาสิทธิส่วนใหญ่ นะครับ สังคมเราก็จะน่าอยู่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือภายในโรงเรียนถ้าเรามีความเคารพซึ่งกันและกันและเชื่อฟังเสียงส่วนใหญ่เราก็จะมีความสุขก็ขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจเรียนหนังสือในทุกๆวิชาแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าวันนี้ขอสวัสดีครับอย่าลืมให้กำลังใจครูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะทำ เนื้อหาใหม่ๆมาให้ทุกอาทิตย์เลยครับสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับ